ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ อันเดรียส คริสเตนเซ่นปราการหลังทีมชาติเดนมาร์กใกล้เซ็นสัญญาใหม่กับสิงห์บลูเชลซีรับค่าเหนื่อยเพิ่มขึ้นเป็น 120,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ ภายหลังสโมสรยื่นข้อเสนอให้ใหม่จากตอนแรกที่ให้ต่ำกว่า 78,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ที่ได้รับอยู่ในขณะนี้ ก่อนอื่นขอขอบคุณเว็บไซต์กีฬารับข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจ สามารถแอดเพื่อนได้ที่ใต้คลิปครับ กองหลังวัย 25 ปีพัฒนาฝีเท้าขึ้นจนก้าวขึ้นมาเป็นตัวหลักในทีมของโธมัส ทูเคิ่ลได้เล่นตัวจริงเต็ม 90 นาที 4 จาก 5 นัดในลีกฤดูกาลนี้ สัญญาของคริสเตนเซ่นกำลังจะหมดลงในซีซั่นนี้ โดยก่อนหน้านี้เจ้าตัวออกมายืนยันว่าได้เริ่มมีการเจรจาสัญญาใหม่กันแล้ว รายงานข่าวจากเดอะซันเปิดเผยว่ารายละเอียดสุดท้ายของสัญญากำลังจะได้ข้อสรุป และจะมีการประกาศอย่างเป็นทางการเร็วๆนี้ โดยการเจรจามีการเปลี่ยนแปลงไปมากพอสมควรจากข้อเสนอเบื้องต้นก่อนหน้านี้ที่คริสเตนเซ่นถูกบีบให้รับค่าเหนื่อยลดลงจากสัญญาปัจจุบันที่รับอยู่ 78,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ อย่างไรก็ตามจากฟอร์มการเล่นอันยอดเยี่ยมของคริสเตนเซ่นที่กลายมาเป็นตัวหลักในแนวรับ มีส่วนสำคัญช่วยเก็บคลีนชีทให้ทีมมากถึง 38 นัดจาก 46 เกมที่ได้ลงสนาม ทำให้สโมสรยื่นข้อเสนอใหม่เป็นค่าเหนื่อยที่สมน้ำสมเนื้อกับผลงานที่แสดงออกมา เชลซีสนคว้าโกมองติดปีก จากรายงานของเดอะมิเรอร์ทั้งเชลซีและลิเวอร์พูลกำลังติดตามสถานการณ์ของคิงลี่โกมองกับบาเยิร์นมิวนิกอย่างใกล้ชิด มีรายงานว่าปีกทีมชาติฝรั่งเศสพร้อมอำลายักษ์ใหญ่เยอรมนีเพื่อหาความท้าทายใหม่ในฤดูกาลนี้ โดยทั้งสิงห์บลูกับหงแดงอาจจะเป็นปลายทางถัดไปของเขา เชลซีและลิเวอร์พูลกำลังจับตาดูแบบใกล้ชิดหลังจากอดีตผู้อำนวยการกีฬาของบาเยิร์นกล่าวถึงความไม่แน่นอนเรื่องอนาคตของโกมองรายงานระบุ คริสเตียนเนอร์ลิงเกอร์เพิ่งให้สัมภาษณ์กับบิวทีวีว่าผมไม่คิดว่าเขาจะอยู่ที่มิวนิกต่อไปพักหลังบาเยิร์นเริ่มเสียนักเตะไปแบบฟรีๆแต่คุณไม่สามารถทำแบบนั้นได้ในระยะยาวคุณจำเป็นต้องขายนักเตะในบางครั้งหากว่าข้อเสนอมันเหมาะสม โกมองเป็นนักเตะที่ยอดเยี่ยมแต่จากสถานการณ์นี้ผมคิดว่าบาเยิร์นจะพิจารณาขายเขาออกจากทีม ท็อตแนมและอดีตต้นสังกัดอย่างยูเวนตุสก็ต้องการตัวโกมองไปเสริมเกมรุกเช่นกัน ซาอูลทึ่งฝีเท้าทีโก้ซินวาซาอูลดาวเตะตัวใหม่ทีมเชลซีได้เลือกทีโก้ซินวาว่าเป็นเพื่อนร่วมสังกัดปัจจุบันที่ทำให้เขาประหลาดใจมากๆกับคุณภาพที่แสดงออกมาให้เห็นทุกวัน แข้งชาวสเปนิชย้ายจากแอตเลติโกมาดริดมาอยู่กับเชลซีด้วยสัญญายืมตัวและลงเดบิวต์ในเกมกับแอสตันวิลล่าไปแล้ว ก่อนแมตช์ดังกล่าวเขาใช้เวลาฝึกซ้อมที่คอปแฮมกับเพื่อนใหม่ และทำความรู้จักกับสภาพแวดล้อมโดยดาวเตะหมายเลข 17 เปิดเผยผ่านช่อง YouTube ของฟาบริโซ โรมาโนถึงเหตุผลที่ทีโก้ซินวาทำให้เขารู้สึกทึ่ง ผมรู้สึกเซอร์ไพรส์กับทิโก้ซินวามากๆซาอูลกล่าวในวิดีโอ คนที่อายุ 36 ปีกับระดับของเขา เขาแสดงความเป็นมืออาชีพในโรงยิมทุกวันกับพวกเรา เขาทำงานเพื่อไม่ให้ได้รับบาดเจ็บ เขามุ่งมั่นอยู่เสมอ เขาเป็นคนที่ฉลาดมากในเรื่องแท็กติก และเข้าใจฟุตบอลเป็นอย่างดี สิ่งดังกล่าวช่วยนำทางคุณในการแข่งขัน เขาเข้าใจฟุตบอลอย่างถ่องแท้ และทำให้ผมประหลาดใจด้วยเหตุผลที่ดี ซูเนสบอกเชลซีคือของจริง แกรมซูเนสนักวิเคราะห์ของสกายสปอร์ตเชื่อมั่นว่าเชลซีจะท้าชิงแชมป์อย่างเต็มตัวในฤดูกาลนี้ หลังจากยกย่องสิงห์บลูว่าเป็นของจริง โธมัส ทูเคิ่ลพาทีมบุกไปเอาชนะท็อตแนม 3-0 เมื่อคืนวันอาทิตย์ โดยได้ประตูจากทีโก้ซินวา เอ็นโกโลกองเต้และโทนี่รูดิเกอร์ ซึ่งผลงานดังกล่าวทำให้ซูเนสประทับใจ ตอนนี้พวกเขาคือของจริง ซูเนสกล่าวและถูกเปิดเผยผ่านทางเดลิเมล ครึ่งแรกสเปอร์เหนือกว่าแต่สุดท้ายเชลซีก็เอาชนะไป 3-0 พวกเขามีความเชื่อมั่นแรงกล้า โดยเกมนัดนี้ก็เป็นตัวอย่างที่คลาสสิก นี่คือสิ่งที่แยกระหว่างทีมชั้นนำกับทีมที่ดี หากคุณเป็นทีมใหญ่ไม่ว่าคุณจะเผชิญหน้ากับใคร คุณต้องพร้อมที่จะเจอกับความท้าทายทางกายภาพ สมัยนี้มันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง คุณจะไปเล่นเล่นกับหมอนี่ไม่ได้ สำหรับทูเคิลนะ เขาเป็นเรื่องเกี่ยวกับระดับพลังงาน และการไปถึงบอลก่อน การเล่นอย่างดุดัน และเขาจับจุดสิ่งดังกล่าวในเกมของพวกเราได้อย่างรวดเร็ว เรื่องนี้สำคัญเหลือเกิน มันสำคัญในพรีเมียร์ลีกมากกว่าลีกอื่น คุณต้องมีสภาพร่างกายที่พร้อมสำหรับสิ่งนั้น สามารถเป็นปีของเชลซี ขอขอบคุณบทความจากไก่ป่า เมื่อโธมัส ทูเคิ่ลแก้เกมส่งเอ็นโกโลกองเต้ลงมาแทนเมสันเม้าท์ตอนพักครึ่ง เท่ากับเป็นการบอกถึงคุณภาพบนความมั่นใจของทัพสิงโตสีน้ำเงินชุดนี้ อย่างแรกเมาท์ไม่ใช่นักเตะธรรมดาที่คิดว่าจะถอดออกก็เอาออกได้ง่าย อย่างต่อมากองเต้ก็เช่นกัน ไม่ใช่ผู้เล่นทั่วไปที่ควรจะรอคอยโอกาสอยู่บนม้านั่งสำรอง นี่เป็นผู้เล่นที่มีดีกรีทั้งแชมป์พรีเมียร์ลีกกับแชมป์โลก และเป็นผู้เล่นที่บางคนยกย่องว่าถึงขั้นควรได้รับรางวัลบัลลงดอร์ เป็นอีกเกมที่สะท้อนว่าเหตุใดขุมกำลังสำรองถึงสร้างความแตกต่างให้เกมได้เสมอ โดยครึ่งแรกกับครึ่งหลังก็เหมือนหนังคนละม้วน ซึ่งจุดนี้โค้ชท็อตแนมฮอตสเปอร์นูโนเอสปิโตซานโตก็ออกมาก้มหน้ายอมรับอย่างไม่มีข้อแก้ตัว มันมีหลายสิ่งที่ผิดพลาด ดูได้เลยจากครึ่งแรกว่าเราสู้ได้ดีแค่ไหน เราสร้างโอกาส เราสร้างปัญหาให้พวกเขาแต่ครึ่งหลังเกมก็เปลี่ยนไป เราเสียประตูแรกจากลูกเซตพีซจากนั้นเกมก็เป็นของเชลซีทั้งหมด ทูเคิลได้อธิบายเอาไว้หลังเกมถึงเหตุผลที่ส่งกองเต้แทนเมาส์ว่า เพราะต้องการใครสักคนลงมาเพิ่มพลังงานให้เกมแดนกลาง ซึ่งก็ได้ผลตามนั้นจริงๆ ย้อนไปสัปดาห์ก่อนเกมที่ถล่มแอสตันวิลล่า 3-0 ก็เป็นจอร์จินโญ่ที่ถูกส่งลงมาแทนซาอุลเช่นกัน ทำให้รูปเกมกระเตื้องขึ้นทันตา นูโน่อาจจะอยากโทษลูกเตะมุมหลังเริ่มครึ่งหลังแค่ 4 นาที ว่าส่งผลให้โมเมนตัมของเกมเปลี่ยน แต่อย่าลืมว่าเวลายังเหลือเยอะพอที่ทางขุนพลเจ้าถิ่นจะทวงประตูคืน หรือแม้แต่พลิกแซงนำคำถามง่ายๆทำไมสกอร์ถึงขาดกระจุย 3-0 คำตอบสั้นๆ เพราะเชลซีเป็นทีมที่เหนือกว่าในทุกองศา อัสปีให้สัมภาษณ์เรารู้ว่าชัยชนะดาร์บี้แมตช์มีความหมายกับแฟนบอลอย่างไร เกมบุกเยือนท็อตแนมคือแมตช์ที่เชลซีแสดงให้เห็นว่าการทำประตูของพวกเราในฤดูกาลนี้มีมากกว่าแค่โรเมลู ลูกากู โดยเซซาร์ อัซปิลิเกวต้ากัปตันทีมได้ชื่นชมแนวทางที่พัฒนาขึ้นช่วงครึ่งหลังนำมาซึ่งชัยชนะ 3-0 ที่ลอนดอนเหนือ ประตูจาก2กองหลังอย่างทิโก้ซินวาและโทนี่ รูดิเกอร์กับอีกหนึ่งลูกโดยเอ็นโกโลกองเต้ ช่วยให้เชลซีขึ้นไปนำเป็นจ่าฝูงร่วมแต่แมตช์นี้ถือว่าไม่ใช่เกมที่ง่ายดายนักโดยกองเต้ถูกเปลี่ยนตัวลงมาช่วงพักครึ่งเพื่อปรับแท็กติกแน่นอนครับที่ผู้จัดการทีมไม่แฮปปี้และเราก็ไม่แฮปปี้กับผลงานของตัวเองอัสปิลิเกต้ากล่าวหลังเกมแม้ว่าเราจะพาบอลไปแถวๆกรอบเขตโทษได้แต่เราก็ไม่มีโอกาสยิงเข้ากรอบท็อตแนมสร้างโอกาสได้ 2-3 ครั้งซึ่งเราเกือบจะโดนในการดวลกันเราก็ทำได้ไม่ดีเหมือนปกติบางครั้งเราเปิดกว้างเกินไปจนโดนพวกเขาเล่นงาน นี่คือบางอย่างที่เราต้องนำมาคุยกันเพราะถ้าเล่นแบบนี้เราไม่สามารถคาดหวังว่าจะคว้าชัยชนะได้ ปฏิกิริยาตอบสนองถือว่าดีเลยทุกคนถ่อมตัวเพียงพอที่จะยอมรับและลุยกันอีกครั้งเพื่อที่จะมีผลงานช่วงครึ่งหลังที่แข็งแกร่งขึ้น ครึ่งหลังถือเป็นผลงานที่ดีมากๆจากทุกคนเราครองเกมอยู่หมัดเลยเราเก็บบอลได้ดีกว่าเราไม่ได้สร้างความผิดพลาดใดๆเหมือนที่ทำในครึ่งแรก ก็เป็นเรื่องดีครับที่เรามีออปชั่นต่างๆในการทำประตูโรเมลูทำหน้าที่อย่างอื่นในนัดนี้เขายิงไม่ได้แต่มันสำคัญที่เราจะไม่หวังพึ่งนักเตะเพียงคนเดียว โรเมลูเป็นกองหน้าตัวหลักแต่เรากุมความได้เปรียบจากลูกเตะมุมและบางครั้งมันก็สำคัญที่จะเล่นเซตพีซให้ถูกต้องซึ่งเราทำได้ในเกมนี้3คะแนนถือเป็นสิ่งที่สำคัญมากในดาร์บี้แมตช์และเราดูว่ามันมีความหมายกับแฟนบอลอย่างไรเช่นกันครับ อัสปลิกต้าได้กล่าวชื่นชมทิโก้ซินวาที่เป็นคนเบิกร่องประตูแรกแต่เน้นถึงความทุ่มเทโดยรวมของทีมโดยเฉพาะการทำงานหนักเวลาไม่มีบอล ผมคิดว่าทุกคนได้เห็นแล้วว่าเทียโก้เก่งแค่ไหนทั้งความแข็งแกร่งประสบการณ์ของเขาและวิธีที่เขาเล่นตอนมีบอลและไม่มีบอลมันเป็นเกมที่พิเศษซึ่งเขาทำให้มันเจ๋งขึ้นไปอีกด้วยการทำประตูเขาช่วยให้เราออกนำ1-0ดังนั้นโดยรวมแล้วถือเป็นเรื่องที่มหัศจรรย์มากในการมีเทียโก้อยู่กับพวกเรา ทุกคนได้รับเครดิต character ของทีมนี้คือเราเล่นร่วมกันเป็นทีมเป็นเรื่องจริงที่กองหลัง2คนทำประตูได้และเราเก็บคลีนชีทในการเจอกับทีมที่แข็งแกร่งแต่เราก็ทำงานกันหนักมากโดยเฉพาะในครึ่งหลัง ต้องชมกองหน้าด้วยครับพวกเขาเป็นกลุ่มแรกที่ไล่เพรสและทำให้ทุกคนเจอกับงานที่ง่ายขึ้นนี่คือวิธีการทำงานที่ทีมควรจะใช้ตั้งแต่แดนบนสุดไล่มาจนถึงผู้รักษาประตู เราเก็บผลการแข่งขันที่ดีในการเจอกับทีมแข็งๆในช่วงไม่กี่นัดแรกแต่เราต้องถ่อมตัวมากพอที่จะรู้ว่าเรายังไม่ได้อยู่ในระดับที่ดีที่สุดทีมชุดนี้เคยแสดงให้เห็นว่าเราสามารถลงแข่งขันกับคู่ต่อสู้ได้ทุกทีมด้วยจิตใจแบบเดิมต้องพยายามครองเกมให้ได้เสมอต้องสร้างโอกาสและเล่นกันเป็นทีมให้แข็งแกร่งตอนนี้มันสำคัญที่เราจะเฝ้าทำงานต่อไปเพราะแชมป์ลีกไม่ได้วัดกันในเดือนกันยายนเราอยู่ในตำแหน่งที่ดีแต่อนาคตเรายังต้องทำงานกันอีกเยอะครับ เมนดี้เผย2สิ่งสำคัญช่วยผลักดันผลงานเด่น จอมหนึบวัย 29 ปีกลายเป็นผู้รักษาประตูมือหนึ่งให้ทัพสิงห์บลูตั้งแต่ยุคที่มีแฟรงค์แลมพาร์ดคุมทัพ เข้าสานต่อฟอร์มเด่นเรื่อยมาจนยุคของโธมัส ทูเคิ่ลมีส่วนพาทีมคว้าแชมป์แชมเปี้ยนลีกเมื่อเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมา และในสัปดาห์นี้ก็เพิ่งได้รับมอบรางวัลผู้รักษาประตูยอดเยี่ยมแห่งปี 2020 ถึง 2021 ของยูฟ่า เมนดี้มีสถิติเก็บคลีนชีทได้มากถึง 58% จากการลงเฝ้าเสา 50 นัด จนถึงช่วงเวลานี้ภายใต้ต้นสังกัดของเชลซี เกมแรกของเมนดี้ในนามทัพเดอะบลูคือเกมที่ทีมยกพลไปเยือนท็อตแนมในศึกลีกครับ นายด่านเซเนกัลพูดถึงสิ่งสำคัญที่เขาจำเป็นต้องพิสูจน์ตัวเองอยู่เรื่อยๆ เพื่อรักษาตำแหน่งตัวจริง พร้อมกล่าวถึงช่วงไม่กี่สัปดาห์แรกของการลงเล่นภายในสนาม ที่มีแฟนบอลเต็มความจุอีกครั้ง เมื่อคุณลงเล่นให้สโมสรระดับนี้ คุณจะเผชิญกับการแข่งขันที่สำคัญในการแย่งตำแหน่ง กับการต่อสู้เพื่อได้ลงเล่น เมนดี้เกริ่น คุณเห็นเรื่องพวกนี้ได้ชัดกับทีมอย่างแมนซิตี้รวมถึงลิเวอร์พูลสองผู้รักษาประตูฝีมือดีพร้อมจะลงสนาม ดังนั้นคุณต้องทำหน้าที่ของตัวเองออกมาให้ดีที่สุด และสำหรับทีมด้วย เพราะเมื่อโค้ชเลือกคุณลงสนามแล้ว คุณต้องทำให้เห็นว่าทำไมเขาถึงเลือกคุณลงไป คุณต้องทำออกมาให้เห็นในทุกๆ ครั้ง และต้องผลักดันซึ่งกันและกันในระหว่างซ้อมด้วย นี่คือการแข่งขัน รวมทั้งเกป้า ตัวผมหรือมาคัส เบติเนลลี่ก็ด้วย เราอยากจะทำออกมาให้ดีที่สุดเพื่อทีมสองสิ่งสำคัญที่ช่วยผลักดันให้เมนดี้เค้นความสุดยอดออกมาในช่วงต้นฤดูกาลกับเชลซี คือแรงสนับสนุนที่เขาสัมผัสได้จากบนอัฒจันทร์ซึ่งถือเป็นครั้งแรกกับการย้ายมาเล่นในอังกฤษ อีกหนึ่งอย่างคือแรงผลักดันจากโธมัส ทูเคิ่ล ปีก่อนเราไม่ได้ลงเล่นต่อหน้าแฟนๆ แต่ด้วยสถานการณ์ในตอนนี้เราโชคดีครับ เราสามารถลงเล่นท่ามกลางแฟนบอลเต็มอัฒจันทร์และบรรยากาศที่สแตมฟอร์ดบริดจ์ก็สุดยอดจริง เอดูอาร์กล่าวต่อ แฟนๆ นี่น่าทึ่งมากๆ พวกเขาช่วยผมได้เยอะมากครับ สมัยที่ผมดูเกมการแข่งขัน ตอนที่ผมยังลงเล่นในฝรั่งเศสทุกๆ ครั้งเลย ผมจะบอกกับตัวเองว่าบรรยากาศในอังกฤษนี้ว้าวมาก โดยเฉพาะกับเชลซีสุดยอดมาก ดังนั้นตอนนี้ผมโชคดีมาก เพราะเราลงเล่นท่ามกลางบรรยากาศแบบนี้ ทั้งกับศึกพรีเมียร์ลีกแชมเปี้ยนลีกและบอลถ้วย เราต้องการเรื่องพวกนี้ครับ ตอนที่ผู้จัดการทีมเข้ามาพร้อมกับปรัชญาและพลังงาน ซึ่งเราก็ทำผลงานกันได้ทันที ผมคิดว่ามันเป็นส่วนผสมที่ลงตัวระหว่างผู้จัดการทีม สตาฟของเขาและทีมของเรา เพราะว่าแนวทางที่เขาอยากให้เราเล่น เรามีกลุ่มผู้เล่นที่เหมาะสมกับสิ่งนั้น ดังนั้นมันจึงเป็นส่วนผสมที่ดีเลยสำหรับผมเขาได้มอบพลังงานให้มากมาย เขาเป็นผู้จัดการทีมที่เปี่ยมไปด้วยพลังงาน และผมคิดว่าทีมของเราต้องการสิ่งดังกล่าว ดังนั้นมันจึงเป็นเรื่องที่ดี โธมัส ทูเคิ่ลผู้จัดการทีมเชลซียกย่องโรเมลู ลูกากูกองหน้าของทีมเป็นสุดยอดนักกีฬา และสามารถเป็นกัปตันทีมได้ ลูกากูทำผลงานได้ยอดเยี่ยมต่อเนื่องนับตั้งแต่ย้ายกลับมาร่วมทีมอีกรอบ และตอนนี้ก็ช่วยให้ทัพสิงห์บลูนำจ่าฝูงร่วมกับลิเวอร์พูลและแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ทูเคิลกล่าวถึงหัวหอกทีมชาติเบลเยียมว่าลูกากูคือนักกีฬาในระดับสูงสุด เขาชื่นชอบการฝึกซ้อม และมีรอยยิ้มอยู่เสมอ เขาอยากคว้าแชมป์ทุกรายการ มันเป็นเรื่องดีที่เขาเป็นตัวอย่างให้กับคนอื่น เขาจะเป็นกัปตันทีมได้หรือไม่นะเหรอ ได้แน่นอน ผมคิดแบบนั้น แต่ตอนนี้ไม่ใช่เวลามาพูดถึงเรื่องนั้น เพราะเรามีกัปตันทีมที่ยอดเยี่ยมแล้ว สิ่งสำคัญคือเขาปฏิบัติตัวได้อย่างสมควรเป็นตัวอย่าง มันสำคัญกว่าการได้สวมปลอกแขนกัปตันทีมสิ ก่อนอื่นขอขอบคุณเว็บไซต์กีฬา รับข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจ สามารถแอดเพื่อนได้ที่ใต้คลิปครับ หากชอบใจคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ